ดินแดนแห่งมนต์ขลังวังสนพระนคร
อักมันมีเครื่องคิดเลขมันบอกว่าง่ายกว่าเยอะเลยแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถืออีกแต่ถ้าถามคนจีนที่เป็นเฒ่าแก่มาได้เพราะลูกคิด
จบไปทำงานหรือไปเจอผู้คนที่เป็นศิษย์เก่า เรามักจะใช้คำพูดนี้นะครับเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราเซียงเงี๊ยบด้วยกัน คือถ้าพูดเซียงเงี๊ยบปุ๊บเราจะกลายเป็นพี่น้องกันทันทีเลย
เซียงเงี๊ยบแปลว่าพาณิชย์พ่อก็แปลว่าดีเซียงเงี๊ยบพ่อก็แปลว่าพาณิชย์ดีเพราะโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนแรกที่สอนการพาณิชย์ทีแรกๆเขาจะสอนอังกฤษแต่ว่าอยู่ในสัมพันธวงศ์อ่ะเวทนั้นมีแต่คนจีนหมดเด็กมาเรียนจะน้อยว่าอย่างนี้เราต้องเพิ่มภาษาจีนและก็การค้าขายเราก็เปลี่ยนเป็นการขายแล้วก็มีลูกคิด我都很想念你们，你们大家都好吗？
น่าจะเป็นน้ำเสียงและรอยยิ้มที่ลูกศิษย์พณิชยการพระนครหลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่ง เหล่าซือสุรางในวันนี้ยังแข็งแรงสดใส รับสอนพิเศษภาษาจีนอยู่บ้าง หากใครอยากทบทวนความทรงจำท่านบอกว่ายินดีขอให้ติดต่อมา
红豆汤，汤ก็แปลว่าน้ำแกงเนาะ แต่ว่าหวานก็เป็นน้ำแกงได้ค่ะ
โอกาสนี้สละเวลามาบอกเล่าความเป็นมาถึงความเชื่อมโยงระหว่างกลิ่นอายความเป็นจีนกับพณิชยการพระนคร
เป็นลูกหลานจีนเยอะเพราะว่าคนจีนเขาชอบค้าขายเขาจะเลยต้องเลือกเรียนพาณิชย์ ออกมาแล้วก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับค้าขายบางคนก็ช่วยพ่อแม่บางคนก็ออกมาค้าขายเองก็เลยคนจีนเยอะเรามีหนังสือจีนตำราทีแรกๆตอนที่เราซื้อเข้าไปสอนเขายังเป็นระบบเรียนแต้จิ๋วพอสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าแต้จิ๋วระวงจะแคบก็เลยขอร้องผอ.ขอเปลี่ยนสอนเป็นจีนกลางได้ไหมเพราะว่าทุกคนเราพูดจีนกลางได้อยู่แล้วเวลาเราเรียนก็เรียนจีนกลางไม่ได้เรียนแต้จิ๋ว
หยาดฟ้า งามล้ำค่ามณี
ถ้าจีนกลางนะ商业学校ถ้าแต้จิ๋วก็เซียงเงียบหักเหาคำว่าเซียงเงียบก็แปลว่าการค้าภาษาพูดว่าจอเซ็งลี่จะต่างกันนิดนึงภาษาพูดกับภาษาตัวหนังสือจะมีไม่เหมือนกัน
ช่วงเริ่มแรกพณิชยการพระนครสอนภาษาจีนแต้จิ๋วก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นจีนกลางในตอนหลังเพื่อให้ทันยุคทันสมัยและสอดรับกับความสัมพันธ์อันรุดหน้าระหว่างไทยและจีน อาจารย์แต่ละท่านเชี่ยวชาญภาษาแต้จิ๋วจากการใช้งานในบ้านตั้งแต่เด็ก ก่อนจะแตกฉานการเรียนภาษาจีนกลางในภายหลัง สอนเด็กพอเขียนอักษรจีนแบบตัวเต็ม และวิธีการออกเสียงแบบจู้อิน จะแตกต่างจากระบบพินอินของจีนแผ่นดินใหญ่ในปัจจุบันซึ่งใช้อักษรโรมันมากำกับเสียงอ่าน การเรียนการสอนภาษาจีนอย่างเข้มข้น ทำให้ทุกคนเข้าใจความหมายของวลีอมตะเซียงเงี๊ยบฮ้อเป็นอย่างดี
ลาแล้ววังสน ของคนเคยอยู่
น่าจะเป็นแห่งเดียวเนาะในสถาบันการศึกษาที่มี คำขวัญเอาไว้ใช้เชียร์ที่เป็นภาษาจีนคือที่มาจริงๆเนี่ยมันมาจากโรงเรียนพาณิชยการวัดแก้วฟ้าล่างในสมัยนั้นเนี่ย เขาสอนภาษาสองภาษาคือภาษาอังกฤษ และภาษาจีนเหตุผลก็คือคนแต้จิ๋วเนี่ย มาทำการค้าในกรุงเทพเยอะมากเขาเอาไอ้คำนี้ไปใช้เวลาเชียร์สมัยนั้นกีฬาที่ฮิตสุด ก็คือ ชกมวยนักมวยของพาณิชย์พระนครที่มีชื่อเสียงที่สุดคือพลเอกตุเนี่ยคือจอมพลประภาสจารุเสถียรเป็นศิษย์เก่าพพนะครับก็ไปเชียร์เวลาชกมวยเขาคนอื่นเขาก็จะสู้อะไรกันไปถ้าของพาณิชยการก็จะเป็นเสียงเงียบแล้วก็ห่อ
เซียงเงี๊ยบฮ้อฮ่อฮ่อฮ่อแปลว่าดีดีดี
จบไปทำงานหรือไปเจอผู้คนที่เป็นศิษย์เก่าเรามักจะใช้คำพูดนี้นะครับเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราเสียงเงียบด้วยกันจะเป็นแห่งเดียวที่มีความหมายนี้ใช้ความหมายนี้เลยว่า เราคือพวก เดียวกันเป็นชาวเซียงเงียบแล้วเราก็จะได้รับความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบเป็นอย่างดีเลยคือถ้าพูดเสียงเงียบปุ๊บเราจะกลายเป็นพี่น้องกันทันทีเลย
เอกลักษณ์อีกอย่างของสถาบันเก่าแก่แห่งนี้ คือการถ่ายทอดศาสตร์โบราณแห่งการคำนวณ อาจารย์สุชายศรีพิริโยดม เข้ามาเรียนพณิชยการพระนครตั้งแต่ปี 2508 สอบบรรจุในปี 2515 และอยู่สอนยาวมาจนเกษียณในปี 2550 เป็นครูสอนวิชาลูกคิดคนสุดท้ายแห่งวังสน
พาณิชยการพระนครแต่ก่อนแต่ไร เหมือนพวงมาลัยลอยไร้แรมรัง
มันเป็นของที่แต่สมัยก่อนมันหาง่ายนะฮะหมายถึงว่าถ้าเราจริงๆอ่ะร้านเครื่องเขียนเนี่ยมันจะมีหมดมีขายเพราะคนจีนใช้อยู่ คนจีนร้านค้าเนี่ยจะใช้กันทั่วไปเลยเราจะเห็นคนจีนบางคนอ่ะดีได้สองรางเลยนะจะว่ายากมันก็ไม่ยากจะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าใจไหมจีนเนี่ยใช้มาก่อนนานแล้วเครื่องคิดเลขสมัยก่อนไม่มีมันก็ใช้เนี่ยซึ่งมันมีความคล่องตัวดีถ้าไฟดับหรืออะไรดับเดี๋ยวนี้รังลูกคิดก็ยังคิดได้อยู่
ให้อาจารย์ช่วยย้อนวันวานสอนหลักพื้นฐานของลูกคิดเผื่อใครจะลืมกันไปแล้ว
เริ่มต้นเราก็จะต้องบอกเด็กว่าเนี่ยไอ้นี่หลักหน่วยหลักสิบหลักอะไรพวกนี้บอกไปเลยนะแล้วข้างบนเนี่ยมีค่าเท่ากับ5ข้างล่างเม็ดเดียวเนี่ยมีค่าเท่ากับ1แล้วพอถึง4เนี่ยเราก็สามารถทดได้เป็น5ใช้5แทนถ้ามันเต็มก็มาหลักข้างหน้าหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน
ลูกคิดคือสิ่งประดิษฐ์จากยุคโบราณที่ช่วยในการคำนวณ ผู้ใช้ลูกคิดต้องบวกและลบเลขในใจได้ และต้องแม่นยำในสูตรคูณตั้งแต่แม่2ถึงแม่9เพื่อใช้ในการคูณและหาร ข้อดีคือยิ่งชำนาญยิ่งดีดได้เร็วขึ้น เปรียบได้กับการลับสมองให้แหลมคมขึ้นด้วย น่าเสียดายที่การใช้งานลูกคิด ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไป เมื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาแทนที่ แม้แต่เรื่องการเรียนภาษาจีนที่ยุคสมัยหนึ่งถูกมองข้าม กลับเป็นด้านที่พณิชยการพระนครให้การมุ่งเน้น สุดท้ายกลายเป็นกระแสอินเทรนด์วิชาท็อปฮิตของเด็กไทยในปัจจุบัน
พาณิชยการพระนครไหว้วอนบูชา เสด็จพระบิดากรมหลวงชุมพร
มันมีเครื่องคิดเลขมันบอกว่าง่ายกว่าเยอะเลยแล้วเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถืออีกแต่ถ้าถามคนจีนที่เป็นเฒ่าแก่มาได้เพราะลูกคิดจริงๆแล้วมันน่าจะอนุรักษ์ไว้แต่บ้านเรานี่แปลกสิ่งไหนที่เลิกคือเลิกหายไปเลยไม่มีการอนุรักษ์
ไม่น่าเชื่อผอ.คนแรกเป็นฝรั่งนะ ที่เขาคิดอะเด็กออกไปเนี่ยทำงานเนี่ยจะต้องเจออะไรจะต้องเจอภาษาจะได้สื่อสารได้ก็เลยให้เรียนภาษาจีนด้วยพาณิชย์มีมาตั้งแต่121 ปีแล้วนะแต่สอนภาษาจีนมันเกือบ80 ปีแล้วอ่ะโอ้เก่งมากเลยนะ
วอนบูชา เสด็จพระบิดากรมหลวงชุมพร